วันหยุดที่ไม่ได้หยุดอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้เด็กๆก็เป็นคนเลือกโปรแกรมอีกแล้วค่ะจริงๆคุณแม่ก็มีงานอีกมากมายที่ยังค้างอยู่นะคะที่ต้องรอให้ทำแต่ก็วันนี้ไม่เป็นไรค่ะสละเวลาให้หนุ่มๆไปก่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณแม่ค่อยจะลุยงานนะคะวันนี้หนุ่มๆบอกว่าอยากได้เสื้อกีฬาค่ะพอดีว่าวันนี้มีบอลยูโรนะคะฝรั่งเศสจะเตะกับสเปนค่ะเขาอยากจะได้เสื้อไปเชียร์บอลนะคะเราก็เลยพาเขาไปหาซื้อเสื้อค่ะไปกันหลายร้านเลยทีเดียวนะคะก็ไม่ได้ค่ะมีแต่ของผู้ใหญ่ของเด็กมันไม่มีเด็กๆก็เลยหน้างอกันนะคะวันนี้ ทำยังไงได้แม่ก็พาแวะไปหลายร้านแล้วนะคะเอาใจที่สุดแล้วไหนๆก็ไม่ได้เสื้อกีฬาแล้วแล้วก็ไปดูชุดว่ายน้ำกันเลยค่ะเด็กๆบอกงั้นก็ขอเป็นกางเกงว่ายน้ำแล้วกันนะแม่เราก็เลยไปเลือกซื้อกางเกงว่ายน้ำให้เขากันค่ะ พอซื้อกางเกงว่ายน้ำเสร็จแม่ก็ขอแวะร้านข้างๆนะคะเป็นร้านที่ขายเครื่องแต่งบ้านค่ะดูสิคะแต่ละอย่างน่าซื้อทั้งนั้นเลยค่ะแต่ก็ไม่ได้ซื้อนะคะเพราะว่ารถคันเล็กค่ะวันนี้เราเอารถคันเล็กมามันไม่มีที่ใส่ถ้าซื้อแล้วเพราะว่าของแต่งบ้านมันก็มีแต่ชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเราก็ไปเดินดูเผื่อว่าได้ไอเดียเอามาแต่งร้านกันค่ะ พอไปกันหลายร้านก็ได้เวลาอาหารกลางวันกันแล้วค่ะเราวันนี้เราเลือกกินอาหารเอเชียนะคะเราไปกินข้าวที่ร้านอาหารชื่อว่าร้านต้นคูณค่ะอยู่ที่เมืองนิมค่ะเป็นร้านเล็กๆนะคะประมาณยี่สิบห้าที่นั่งแต่กับข้าวทุกอย่างอร่อยมากเลยค่ะสั่งได้ตามใจอย่างอยากเลยค่ะหวานก็สั่งส้มตำมากินนะคะขอเผ็ดๆก็ได้เผ็ดสมใจเลยค่ะคุณพ่อสั่งต้มยำน้ำข้นนะคะแล้วก็ข้าวสวยมาส่วนของน้องตะวันกับน้องจูเลอร์เขาสั่งเป็นปอเปี๊ยะทอดมากินเป็นออเดิร์ฟก่อนนะคะเดี๋ยวอาหารจานร้อนก็จะตามมาค่ะ
อืม อร่อย แซ่บ บอมองพี่ไอซิ
แซ่บหลาย
เสียงดังๆแซ่บหลายครับ
แซ่บหลายครับ
อืม อ่ะซดซดต้มยำ เป่าด้วยนะมันร้อนลูกเป่าด้วยมันร้อน เป่าด้วยครับมันร้อน โอ้เก่งจังเลยพี่จูเลอร์อืมเก่งจังเลย อร่อยไหมตะวันมองแม่สิครับ อร่อยไหมครับ
อืม แม่เอาข้าว ให้จุนหน่อย
เอาเลยลูกจุนจะเอาข้าวเหนียวเหรอครับ
ครับ
อืม แม่กินลาบกับ
ส่วนของคุณแม่ก็มีลาบด้วยนะคะหวานสั่งเผ็ดๆก็ได้เผ็ดสมใจเลยค่ะกับข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวเขาก็นึ่งมาร้อนๆนิ่มๆเลยค่ะจริงๆวันนี้เด็กๆบอกว่าอยากจะกินแมคโดนะคะแต่คุณแม่ไม่ตามใจค่ะคุณแม่บอกกินอาหารเอเชียกันดีกว่าคุณพ่อก็ชอบค่ะเราชอบกินอาหารเอเชียกันทั้งบ้านเลยค่ะเวลาไปเที่ยวไหนไกลๆนะคะเราจะกินอาหารฝรั่งได้ไม่เกิน สองสาม มื้อค่ะนอกนั้นเราจะต้องกินอาหารไทยหรืออาหารเอเชียกันนะคะขาดข้าวกันไม่ได้เลยค่ะ
เผ็ดไหมจุน แค่เผ็ด จุนกินอะไร
เออ le
วันนี้เด็กๆเจริญอาหารมากเลยค่ะทุกคนสงสัยเป็นเพราะเดินเหนื่อยนะคะแต่ละจานสั่งมาเกลี้ยงหมดทุกจานเลยค่ะโดยเฉพาะน้องจูเลอร์นะคะกินอร่อยมากวันนี้
เอาสิ
แม่ครับเอาน้ำเปล่าให้เพื่อนหน่อยเผ็ด
จุนเผ็ดอ่ะอันน้ำเปล่า ถือดีๆถือดีๆมันสีหก ถือดีๆมันสีหก
กินข้าวกันเสร็จคุณแม่ก็ขอแวะร้านเอเชียซื้อของกลับไปร้านกันหน่อยนะคะพรุ่งนี้เราก็จะต้องเปิดร้านกันแล้วไม่ว่าจะเป็นพริกแกงหรือว่าเป็นเครื่องเป็นซอสส่วนน้องอายนางก็กินแต่หมูสไลด์ช่องแข็งของนางเลยค่ะนางเอาไปทำปิ้งย่างนะคะกินได้ทุกวันหมูค่ะหวานก็จะใช้น้ำมันหอยยี่ห้อนี้นะคะทุกคนราคามันก็จะแรงหน่อยแต่มันก็อร่อยค่ะมันจะไม่เค็มมาก ยี่ห้อของไทยนะคะก็ได้ทุเรียนกลับมาด้วยค่ะวันนี้กลับมาถึงบ้านเด็กๆก็น่ารักกันมากเลยค่ะก็มาช่วยคุณแม่เก็บของเข้าตู้เย็นนะคะขนของลงจากรถค่ะส่วนน้องตะวันก็เห่อที่ได้ชุดว่ายน้ำใหม่นางเปลี่ยนชุดว่ายน้ำตั้งแต่อยู่ในรถเลยค่ะทุกคน ส่วนคุณพ่อหลังจากนอนพักกลางวันแล้วนะคะก็ลุกขึ้นมาทำพิซซ่าให้เด็กๆค่ะแป้งพิซซ่าเราก็ทำเองกันที่ร้านนะคะ แป้งพิซซ่าหลังจากที่เรานวดแป้งแล้วเราจะต้องใส่ตู้เย็นไว้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงอย่างต่ำนะคะทุกคนถึงจะเอามาใช้ได้ค่ะไม่ใช่นวดแล้วก็จะใช้ได้เลยนะคะจะต้องพักให้มันเซ็ตตัวก่อนค่ะเสร็จแล้วเราก็จะเอามาบี้แบนๆอย่างนี้นะคะส่วนน้องจูเลอร์ก็ขอทำพิซซ่าเล็กๆกับคุณพ่อค่ะนางชอบเล่นหวานก็ชอบเล่นค่ะแป้งพิซซ่ามันจะเป็นนิ่มๆนะคะเราก็จะชอบนวดเล่นกันค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ซอสมะเขือเทศนะคะส่วนซอสมะเขือเทศเราซื้อสำเร็จมาอยู่แล้วค่ะเราก็จะทาบางๆนะคะไม่ทาเยอะส่วนถ้าเป็นหวานหวานจะชอบทาเยอะๆเยิ้มๆค่ะ ส่วนแล้วเราก็จะโรยใบหอมที่ชื่อว่าออริกังนะคะเก็บมาจากสวนเราเลยค่ะใบนี้เขาจะใช้ใส่ในพิซซ่านะคะ เราใช้สดๆเลยค่ะเก็บมาจากสวนเราแต่ถ้าที่ร้านบางทีก็จะเป็นใช้แบบแห้งนะคะเขาชื่อว่าออริกังค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะแต่งหน้าตามที่ชอบเลยค่ะใครอยากจะใส่แฮมอยากจะใส่หน้าเป็นหน้าอะไรก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะใส่ชีสใส่แฮมนะคะ แฟนหวานเขาก็ชอบทำกับข้าวนะคะทุกคนแล้วเขาก็ทำเก่งด้วยค่ะเวลาเราว่างเราก็จะผลัดกันทำนะคะบางทีหวานก็จะทำเป็นอาหารไทยบางทีเขาก็จะทำอาหารฝรั่งอย่างนี้แหละค่ะทำกินกันทั้งครอบครัวนะคะส่วนมากตอนเที่ยงเราจะไปกินกันที่ร้านข้างนอกค่ะแต่ถ้าตอนเย็นเราจะไม่ค่อยออกข้างนอกกันนะคะตอนเย็นส่วนมากเราก็จะทำกินกันที่ร้านอย่างนี้แหละค่ะ แล้วเวลาแฟนหวานเขาทำกับข้าวนะคะทุกคนเขาใจเย็นมากเลยค่ะ ถ้าจะกินอาหารฝีมือเขานะคะต้องรอแบบ แบบถ้าใครไม่มีความอดทนไม่ได้กินอาหารฝีมือเขาเลยค่ะทุกคนบ่อยครั้งมากที่หวานรอไม่ไหวแล้วหวานหนีไปกินข้าวก่อนนะคะ วันนี้ไม่เห็นคุณย่านะคะ เพราะว่าคุณย่ากลางวันนางไปช้อปปิ้งค่ะ ช่วงนี้ที่ฝรั่งเศสเขาจะมีเทศกาลลดราคาของนะคะ ทุกห้างร้านเขาจะลดราคาของค่ะ แต่ของที่ลดนะคะ ส่วนมากเขาก็จะเอาของที่คือขายไม่ได้แล้วอะค่ะ ของที่แบบว่าตกรุ่นแล้วเอาออกมาลดราคาค่ะ ทุกคน เดือนนี้ทั้งเดือนค่ะ คนที่ฝรั่งเศสเขาจะช้อปปิ้งกันค่ะ เพราะว่าของลดราคานะคะ แต่เศรษฐกิจเดี๋ยวนี้ก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะ ทุกคนตามร้านขายของอย่างนี้ จะสังเกตได้เลยค่ะ ร้านเสื้อผ้าปิดตัวไปหลายร้านนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดของอันไหนที่ไม่จำเป็นจริงๆ เขาก็ไม่ค่อยจะซื้อกันแล้วค่ะ ทุกคน เพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดี เขาก็ใช้จ่ายกันระวังนะคะ ส่วนคุณย่าที่เราไม่เห็น เพราะว่ากลางวันนางก็ออกไปช็อปของนางนะคะ ไปตะเวนเปิดหูเปิดตาของนาง พอตกเย็นมานางก็เหนื่อยค่ะ ทุกคน นางไม่มีแรงกลับลงมากินข้าวกับเด็กๆค่ะหลังจากที่แต่งหน้าใต้ตามใจชอบแล้วนะคะ พิซซ่าของคุณพ่อเราก็เอาเข้าไปอบค่ะ ที่ไฟสองร้อยองศานะคะ แค่สิบนาทีเองค่ะทุกคน ส่วนเด็กๆก็ลงไปเล่นน้ำรอคุณพ่อทำพิซซ่าเสร็จนะคะ ส่วนหวานก็ไปตัดแต่งสวนนิดหน่อยค่ะ มันรกแล้วก็ไปถอนหญ้า ไปรดน้ำต้นไม้เลยค่ะ จริงๆรดน้ำต้นไม้นี่ป้าดาเขาก็ทำของเขาทุกเช้าอยู่แล้วค่ะ หวานไม่ได้มายุ่งหรอกค่ะ หวานก็แค่ถ้ามีเวลาว่างนิดๆหน่อยๆเราก็มาตัดแต่งถอนหญ้าให้มันดูสะอาดขึ้นก็แค่นั้นเองค่ะ ส่วนน้องอายนางก็กำลังทำความสะอาดบ้านอยู่นะคะ บางทีหวานก็อยากจะพักอยากจะนอนนะคะ ทุกคนบางทีอยากจะบอกว่าคือฉันจะนอนสามวันติดเลยฉันจะไม่ตื่น แต่มันทำไม่ได้ค่ะ ทุกคนถึงเวลามันก็ตื่นเองค่ะ เหมือนเครื่องจักรค่ะ มันจะรันของมันไปเองว่าอย่างเช้าเคยตื่นเจ็ดโมงมันก็จะตื่นเจ็ดโมงค่ะ เหนื่อยยังไงนอนยังไงก็ไม่หลับค่ะ ทุกคนถ้าถึงเวลาตื่นเชื่อว่าทุกคนก็คงจะเป็นเหมือนกันค่ะ วันนี้ป้าดานางได้ของเล่นใหม่นะคะ นางไปซื้อจักรยานไฟฟ้ามาค่ะ หลังจากเสร็จอาหารเย็นแล้วนะคะ เด็กๆก็มาแย่งกันนอนกับแม่อีกแล้วค่ะ สรุปเราเชียร์บอลเราอกหักนะคะ ทุกคนวันนี้บอลฝรั่งเศสแพ้สเปนค่ะ แต่เราก็ยินดีกับสเปนนะคะ เด็กๆยังติดพ่อกับแม่ค่ะ ทุกคนยังไม่ยอมนอนคนเดียวเลยนะคะ คนโตสิบเอ็ดขวบแล้วค่ะ ส่วนคนเล็กเก้าขวบลูกใครเป็นอย่างนี้มั่งคะ
ใครนอนกับแม่ ใครนอนกับแม่
Tavan.
ใครนอนกับแม่
Tavan.
ไปเลยไปเลยแม่จะนอนคนเดียว ใครนอนกับแม่
พอบอกว่าไม่ให้นอนด้วยนางก็แกล้งหลับเลยค่ะทุกคน คลิปนี้ขอลาทุกคนแค่นี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชมคลิปนะคะ